ก้อนนี้เลยนะ มันก็เลยมีส่วนต่างนิดหน่อยก็คือประมาณ 40,500 บาท ก็เลยคืนเงินสดเข้าไป ก็คือโอเค ก้อนแรกเนี่ยได้รับมาในลักษณะของเช็ค เสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากนั้น
มูลค่าเท่าไหร่คะ รวมแล้วค่าคอมมิชชั่น
มูลค่า 274,500 บาท ก็คือตัวเลขที่หายไปเมื่อกี้นะคะ ก้อนแรกที่ได้รับมาแต่ได้เป็นเช็คนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นพอเขาเซ็นสัญญากับทางฟินเนี่ย ในวันที่ 5 มิถุนายนปี 56 สักพักก็คือ 2 กรกฎาคมก็ส่งจดหมายมาไล่ออกนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่ามีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของฟินโปรเจกต์ ก็เลยสงสัยว่าตุ๊กตาก็เป็นกรรมการฟินโปรเจกต์แล้วมีอุปสรรคกับทำงานฟินโปรเจกต์มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคตอนนั้นเนี่ย ก็มีการคุยกันว่าทำไมไล่ออกเราผิดอะไรก็คือให้บอกมา เขาก็ อธิบายบ้างไม่อธิบายบ้างเลี่ยงบ้างอะไรบ้าง ก็อยู่คนละประเทศด้วยก็คุยกันลำบากใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าโอเค ก็ปลดก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำงานต่ออยู่ดี เพราะว่าเราเป็นคนจ้างคุณด้วยซ้ำนะ เสร็จแล้วก็โอเคมาบวงสรวงเนี่ยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมเปิดหนังปี 56 ใช่ไหมคะก็ไม่ได้ไปร่วมงาน เพราะว่าเขาแจ้งมาทางคุณยอ ก็คือหลังจากที่เขาปลดตุ๊กตาออกเนี่ย ก็เป็นคุณยอเข้ามาประสานงานแทนทั้งหมด ก็คือคุณยอกับพี่กบเนี่ยก็จะรู้เรื่องราวทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเขาก็บอกว่าคุณยอก็มาแจ้งตุ๊กตาว่าเฮ้ยงานบวงสรวงไม่ต้องไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดมาเนี่ยมโกโตะจะไม่พอใจแล้วก็ จะไม่ทำงานต่อ ก็โอเคไม่ไปก็ได้ แต่ก็ยังงงอยู่ดีว่าทำไม <laughs> นะคะ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาถึงช่วงที่
ค่าคอมมิชชั่นในส่วนอื่น
มาสรุปอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วค่าคอมมิชชั่นที่เขาต้องจ่ายเนี่ย เขาจะจ่ายไหม จนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้คุยกันต่อ เพราะว่าเขาก็อย่างที่พี่กบบอกเขาก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายส่งมา เป็นไลน์ส่วนตัวของเขาก็คือมีการลงบันทึกประจำวันแจ้งความไปแล้วเรียบร้อยก็คือมันนานแล้วค่ะประมาณแบบปี57ได้ปะ
ประมาณปีที่แล้วก็
อันนี้คือแจ้ง
ปีที่แล้ว
ทำ
ความทางฝั่งของเคโปรเจกต์
แจ้งความมาโคโตะ
แจ้งความส่วนตัวตุ๊กตาค่ะ แจ้งความมกโตะเพราะว่า
มันมีสองกรณีค่ะมันมีหมิ่นประมาทบริษัทกับหมิ่นประมาทกรรมการนะคะมีประมาทกรรมการก็แจ้งความเหมือนกันค่ะคือเราเริ่มแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วหลังจากที่หนังเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เอาเอกสารทุกอย่างที่เป็นหลักฐานเนี่ยไปปรึกษาตำรวจแล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ตลอดนะคะขอใช้คำว่าตลอดแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำสำนวนส่งอัยการในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการจะไม่ขอลงรายละเอียดเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่มีการตัดสินก็ยังถือว่าเขาบริสุทธิ์อยู่แต่เรานี่พูดถึงเอกสารหรืออะไรที่มันมีเป็นหลักเป็นฐานนะคะ
เดี๋ยวนะคะที่บอกว่าถูกหมิ่นประมาทนี่คือตัวทางมาโกโตะส่งข้อความมาเองเลย
มีทั้งส่งมาหาหนูส่วนตัวมั่นใจ
มั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าเป็นตัวของเขา
มั่นใจค่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาส่งมา
ค่ะ
ด่าคนนี้เนี่ยทางคุณพ่อเขาก็ส่งอีเมลมาเหมือนกัน
อืม
คือมันมีกรณีอย่างนี้ถ้ามีเวลาฟังก็ฟังนิดนึงนะคะมันมีกรณีตรงที่ว่า ทาง K Project เนี่ยเมื่อกี้ได้แจ้งแล้วก่อนไปโอซาก้าเนี่ยเขาทำจดหมายยืนยันมาถึงเราว่าเขาไปร่วมงานส่งศิลปินเนี่ยไปร่วมงานแน่นอนนะคะที่โอซาก้าเสร็จปุ๊บ คืนวันก่อนเดินทางเนี่ยดิฉันมาทราบเรื่องก็คือตอนเช้าก่อนวันที่จะเดินทางนะคะทางคุณพ่อของคุณมาโกโตะเนี่ยได้ส่งอีเมลมาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ประมาณเอาข้อความสรุปแล้วกันนะคะคุณมาโกโตะกับคุณอุนิเนี่ยในอีเมลจะเรียกตุ๊กตาว่าอุนินะคะทะเลาะกันแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายดิฉันก็เลย โทรไปหาอุนิว่าตกลงแล้วว่าเมื่อคืนคุยอะไรกันเพราะว่าปกติเวลาติดต่อทางบริษัทเนี่ยจะเป็นดิฉันกับคุณพ่อคุยโดยใช้อีเมล Official คุยจะไม่มีการใช้เมลส่วนตัวในการติดต่อนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเช็ค ข้อความหรือเช็คเอกสารค่อนข้างยากทีนี้ก็สรุปว่ามีการใช้ถ้อยคำหยาบคายจริงๆคือคุณมาโกโตะส่งมาแล้วก็บอกด้วยว่าพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วนะโอซาก้า เราก็ อะไรเกิดอะไรขึ้นคะทำไมไม่ไป เกิดมีอะไรขึ้นหรือเปล่าก็คือโอเคตอนนั้นก็คุยสรุปกับคุณพ่อว่าประนีประนอมกันให้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขา ทะเลาะกันละกันส่วนเราคือเราเป็นผู้ใหญ่เราทำงานก็ยังไงให้ช่วยคุยกับทางมาโกโตะหน่อยว่าเดี๋ยวมีอะไรค่อยไปพูดกันตอนนี้เนี่ยหนึ่งเราแจ้งทางโอซาก้าไปแล้วเพราะคุณพ่อส่งจดหมายยืนยันมาแล้วด้วยว่าจะไปร่วมงานเทศกาลหนังที่โอซาก้าสองเราแจ้งแฟนคลับไปแล้วนะคะเราแจ้งแฟนคลับไปแล้วว่าคุณมาโกโตะไปแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามขอให้งานนี้ผ่านไปก่อนแล้วมีอะไรเราค่อยๆคุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทำงานด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ดี 100% เขาก็ไม่ได้ดี 100% มันก็อาศัยเขาเรียกว่าประนีประนอมมาโดยตลอดคือคุณมาโกโตะเนี่ยตอนอยู่หน้างานเขาก็ทำงานเต็มที่นะคะอันนี้ก็ต้องขอชมตอนทำงานเขาก็ทำงานเต็มที่แต่เบื้องหลังจะทะเลาะตบตีอะไรกันยังไงมันก็เป็นเรื่องของระหว่างองค์กรนะคะ
สรุปว่าวันนั้นมาโกโตะไปโอซาก้าไหมคะ
เอาสรุป
ไปค่ะคุณพ่อเป็นคนไปพูดคุยแล้วก็ส่งเมลมาบอกว่าโอเคคุยเรียบร้อยละก็เป็นไปตามนี้ให้เป็นไปตามกำหนดการก่อนก็
สุดท้ายมาโกโตะก็คือทวงเงินมาเนี่ยหลังจากนี้ฮะจะดำเนินการกันยังไง
ขอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
คือ
เดี๋ยวให้เขาตอบไปก่อน
ยังไม่จบค่ะเพราะว่ามันรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ
แต่แป๊บนึงนะคะขอสรุปตรงจุดเมื่อกี้ก่อนคือตอนนี้แจ้งความมาโกโตะไป2คดีถูกไหมคะ1หมิ่นประมาทบริษัท2หมิ่นประมาทกรรมการ
ไม่เดี๋ยว
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ก็คือเดี๋ยว
เมื่อไหร่นะคะสักประมาณ
ปลายปีที่แล้วค่ะ
อืม
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจ ขนาดที่ต้องส่งอีเมลมาด่าคุณ
ต้อง ส่งอีเมลมาด่า
อืม
พิธาน
อันนี้ต้องทางนี้ค่ะ
จริงๆอยากรู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าทำงานกับเขามาก่อนที่จะเป็นฟินเนี่ย ก็ราบรื่นดีตลอดทุกอย่างนะคะ
อืม
ก็มีงานในเมืองไทยเรื่อยๆเท่าที่เห็นแต่พอหลังจากที่เป็นฟินปุ๊บแล้วโดนไล่ออกแล้วมันก็โอเคมันอาจจะมีบุคคลที่สามหรือมือที่สามที่เข้ามาคุยว่าเออเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเรามีหลักฐานหมดแล้วเรารู้ตัวคนนั้นด้วยว่าเขาเป็นใคร
โอเค ค่ะ โอเค
นะคะแต่หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวขอชี้แจงประเด็นเรื่องที่เป็นข่าวเลยแล้วกันนะพี่
ทีนี้ เอาขอสรุปเรื่องตัวเลขก่อนเมื่อกี้ยังค้างอยู่ไม่จบนะคะ
ว่า อืม
เมื่อสี
สรุปว่า
ยังไม่มาเดี๋ยวทีหลังทีเดียวก็ได้
ตัวเลขเนี่ยต้องชัดเจนค่ะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายและมันเป็นเรื่องของสัญญาจ้างสรุปก็คือ ทางฟินเนี่ยในส่วนของค่าตัวค้างชำระเนี่ยขอไอ้กระดาษใบแดงเมื่อกี้
ไหนไม่หรอ
อ่าฮะ
สรุปเลยก็ได้
ค้างชำระเนี่ยอยู่ที่ 277,900 บาทแล้วเราถือว่าเราจะไม่มีการชำระต่อเพราะว่าคุณผิดสัญญาจากที่ดิฉันได้อ่านจดหมายฉบับนี้ไปแล้วนะคะข้อ1คือไม่ส่งเอกสารการรับเงิน ข้อ2ตัดไปนะคะโอซาก้าสรุปว่าไปข้อที่3คือมีการหมิ่นประมาทกรรมการและบริษัทนะคะเราไม่ชำระเงินต่อเพราะว่าคุณผิดสัญญากับเรานะคะ ทีนี้จากตัวยอดนี้มันมีเงินค้างชำระที่คุณมาโกโตะขอเรียกว่าบริษัท K Project นะคะขอประทานโทษ K Project เนี่ยค้างค่าคอมมิชชั่นกรรมการเราอยู่เป็นยอดเท่าไหร่คะคุณปุญญนุช
587,130เดี๋ยวนะคะ ถ้าถึงยอดนะวันนี้เนี่ยจะเป็นประมาณ 300,000 นะคะถ้าเกิดว่าโอเคฟินมีการจ่ายก็คือต้องจ่ายส่วนนั้นมาด้วยแต่ว่าก็คือก็คงจะหยุดการจ่ายสำหรับฟินที่จะจ่าย K Project นะคะ
300,000
แต่
หยุดแค่ตรงนี้
ใช่ไหมคะ
หมายความว่า
อันนี้เคค้างหรือว่าฟินค้าง
ค่า
K ค้าง
K
เคค้าง 500,000
ค่ะ
ค้าง
กว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอามาหักลบตอนนี้ก็จะเหลือ200,000 กว่า
300,000 กว่า
300,000 300,000ตีไว้ 300,000 ก็ได้ค่ะ
300,000นะ
ก็คือสรุปว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอเคเรามีการจ่ายไปแล้วไม่ใช่อย่างที่เขา ที่อินสตาแกรมที่ชื่อโมโกโตะโคชินากะเนี่ยโพสต์ว่าชื่อหนูกับชื่อพี่กบ
อืม
โกงเงินเขาหรือว่าทำไมไม่จ่ายค่าตัวตามที่เป็นข่าวเนี่ยว่าหนูสองคนเนี่ยเป็นคนที่โกงเงินเขาจริงๆคือเขาอะโกงเงินหนูหรือเปล่าไม่เคยพูดถึงเลยในช่วงตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะถามกลับนิดนึงว่าคุณก็รู้ว่ากรรมการมันมี3คนแล้วคุณยอก็คือเข้ามาประสานงานแทนหนูทั้งหมดและรู้เรื่องราวทั้งหมดมาตลอดทำไมถึงเขาถึงโพสต์ชื่อแค่2คนแล้วเวลาที่โอเคเวลาที่พี่ๆหรือนักข่าวเงี้ยเอาไปเขียนข่าวอ่ะเขาต้อง
ค่ะ
reference capture ที่คุณที่ชื่อมาโกโตะโคชินากะเนี่ยเขาโพสต์มันทำให้สังคมอ่ะเข้าใจว่าเราคือคนที่โกงเงินเขารวมกับประเด็นหลายๆอีกหลายๆประเด็นที่นักแสดงในเรื่องโดนมาซึ่งมันก็เป็นอีกบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นน่ะคือหนูขอร้องว่าแบบเหมือนเวลาลงข่าวอย่างเงี้ยค่ะคืออย่าใช้คำว่านายทุนหรืออย่าใช้คำว่าผู้อำนวยการสร้างหรืออย่าใช้คำว่าฟินโปรเจกต์คือถ้าจะใช้เนี่ยระบุชื่อนำหน้าเลยว่าตุ๊กตาฟินโปรเจกต์พี่กบฟินโปรเจกต์อย่างเงี้ยค่ะคุณยอฟินโปรเจกต์เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือพวกหนูแบบเสียหายมากกับสิ่งที่เขาโพสต์ในครั้งนี้อ่ะ
คือตอนนี้ยืนยันว่าเราจะไม่จ่ายเงินไปทางมาโกโตะแน่นอนแล้ว
เรายืนยันตามเอกสารที่เราได้ทำกันไว้ถ้าเขาคิดว่าเขาถูกเขาก็ดำเนินการตามส่วนของเขาเราคิดว่าเราถูกเราก็ดำเนินการตามส่วนของเราดิฉันว่ามันแฟร์ที่สุดแล้ว
ไม่จ่าย
ขอโทษนะ
นะคะ
ตอนแรกที่บอกว่าคุณยอเนี่ยฉ้อโกง
ค่ะ
เงินส่วนไหนคะ
เป็นเงินกรรมการค่ะเป็นเงินที่เราเตรียมไว้จะลงทุนหนังในรอบสุดท้ายเพราะว่าก่อนหน้านี้ขอชี้แจงนิดนึงนะคะมันมีข่าวที่เขียนออกไปโดยที่เรายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยแต่ว่า พี่ๆนักข่าวก็คงไปตามถามจากดาราท่านอื่นๆว่าเอ๊ะทำไมมันมีดาราที่ยังไม่ได้รับชำระค่าตัวหรือว่าค้างค่าตัวอยู่ เพราะหนังเจ๊งหรือเปล่าหรือไม่จ่ายค่าตัวคือข่าวมันไปมโหฬารมากจริงๆแล้วหนังเจ๊งหรือหนังกำไรขาดทุนมันเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจของตรงนั้นซึ่งมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ประเด็นที่ว่าทำไมหนังถึงชะงักตอนนั้นเกือบจะปิดกล้องไม่ได้เพราะว่าเงินที่เราเตรียมไว้ที่จะเอามาจ่ายทุกคนซึ่ง cover มากรวมแล้วเนี่ยมูลค่าเอาจริงๆตัวเลขก็เกือบ6ล้านนะคะคือมัน cover กับทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ที่จะจ่ายทุกคนแต่ อันนี้ขอพูดนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นคนถูกกระทำ
อันไหนคะ
คุณยอเนี่ยเซ็นเช็คเด้งไว้ เหมือนที่พี่บีโดน5 ล้าน 5 ล้านบาท เป็นชื่อของคนในครอบครัวดิฉันเพราะว่าเป็นหลักประกันว่าเขาเนี่ยจะต้องนำเงินลงทุนในส่วนของเขาเนี่ยมาลงเพราะในฐานะกรรมการทุกคนจะต้องมีส่วนในเรื่องของการหาเงินทุนมาลงนะคะดิฉันก็โดนไปเนี่ยจากเช็คใบนี้5 ล้านบาทนะคะแล้วก็ฉ้อโกงเงินสดซึ่งเป็นคดีอยู่อีกประมาณ 550,000 บาทก็โดยคุณยอเหมือนกันโดนนะคะไม่ใช่ไม่โดนนี่โดนกลมกัน
550,000 บาทคือเงินที่เตรียมไว้สำหรับหนังถูกไหมคะ5 ล้าน
5,550,000 บาท
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณยอจะต้องเงินมาลงทุน5 ล้านร่วมกับบริษัทถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะในฐานะกรรมการ
5 ล้านการ
ที่ยัง
ถูก
แต่
ไม่รวมขาดทุนหรือเปล่านะคะเป็นเงินก้อนแรกที่เราต้องลงกันใช
อ่า ตอนนี้ที่เขาต้อง ถ้าเกิดว่าเกิดบริษัทเกิดหนังขาดทุนจะต้องเอามาเพิ่ม
่ ก็ต้องเพิ่มอีกแต่ว่าก้อนแรกก็คือเด้งไปแล้วหนึ่ง
ก็ต้องเพิ่มอีก
มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่มีเงินจ่ายทุกคน
อืม จะอืม
มันไม่ใช่เพราะหนังเจ๊งนะคะพี่
หนังเจ๊งคือมันเป็นเรื่องของปลายเหตุแต่อยากให้เข้าใจก่อนว่าหนึ่งมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่านี่คือ
คนที่ค้างหรือไม่ค้างก็ตามบางคนก็ได้รับชำระไปเรียบร้อยแล้วบางคนก็ยังค้างอยู่ตรงนี้ขอบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทางเราอยากให้เกิดขึ้นเพราะในตัวกรรมการเองก็โดนไปเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่โดนตอนนี้ก็ดำเนินคดีกันตามกฎหมายอยู่
ค่ะเพิ่มนิดนึงเรื่องเงินทุนนะคะ
นะคะ ค่ะ
เงินทุนมีทั้งหมดเท่าไหร่
ที่ข่าว
อันนี้ขอตัวเลขเต็มไม่ขอบอกนะคะเอาคร่าวๆคือว่า
เยอะ
เยอะก็เป็นหลัก20
อืม
ล้านป่ะคะ
อัพ
มี10 ล้านนะ
20
ถ้ารวมเท่าที่จ่ายไปแล้วมันเกินอยู่แล้วค่ะอันนี้ไม่ขอพูดถึงมูลค่า
เป็นเงินของใครบ้าง
เป็นเงินของกรรมการค่ะ
3 คนใช่ไหมฮะ
สามคนรวมกัน
ของคุณยอเนี่ยมีส่วนเป็นบางส่วนดิฉันไม่ขอแจ้งตัวเลขนะคะมันมีผลมีเป็นบางส่วนแต่น้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของทางครอบครัวดิฉัน
แต่บอกได้ว่าน้อยมากแล้วกัน
นะคะเป็นของทางครอบครัวดิฉัน
โทษนะคะคุณยอเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาทีหลัง
ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่
เป็นกรรมการอยู่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วก็เป็นคนดูแลทางด้านบัญชีด้วยแล้วก็ประสานงานกับดาราและซัพพลายเออร์ทุกคนส่วนดิฉันพักกมลนะคะชื่อกบค่ะ ดูแลทางด้านบทนะคะเพราะว่าดิฉันทำ production มาก่อนพี่ๆนักข่าวเนี่ยคนบางนี้ก็น่าจะรู้จักนะคะดิฉันมาสายทีวีทำ production มาก่อนนะคะแล้วก็ทำในเรื่องเอกสารต่างๆอย่างเช่นเอกสารจดหมายต่างประเทศหรือว่าอะไรก็ตามนะคะส่วนคุณปุญญนุชเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นนะคะทีนี้เนี่ยประเด็นคือว่าอันนี้ขอเคลียร์ว่า หนังเจ๊งเป็นเรื่องของหนังเจ๊งเป็นเรื่องของการประกอบกำไรปีหนึ่งมีหนังเจ๊งเป็นร้อยเรื่องนะคะแต่ที่มันชะงักเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ขอโทษหรือว่าไม่รับผิดชอบใดๆก็คือต้องขอโทษด้วยเหมือนกันกับนักแสดงทุกท่านหรือว่าซัพพลายเออร์ทุกท่านที่ยังตอนนี้ยังมีการส่วนค้างอยู่แต่ว่าในการจ่ายเนี่ยเราได้ทำหนึ่งเราได้พูดคุยกับทุกคนอยู่ตลอดเวลาสองเราได้ทำเอกสารถึงกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกอย่างขอให้ว่ากันไปตามเอกสารส่วนถ้าใครจะให้สัมภาษณ์ถึงยังไงขอให้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนในส่วนของคุณเท่านั้นไม่ต้องผสมโรงกับคุณมาโคโตะโคชินากะเพราะว่าคุณไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าจริงๆแล้วเขาติดค้างเงินกรรมการเราอยู่เท่าไหร่ นะคะมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องของนิติกรรมระหว่างองค์กรซึ่ง ข้อหนึ่งที่ดิฉันขอฝากถามไปยังบริษัท K Project ถ้าใครได้ไปสัมภาษณ์เขาหรือเขาติดต่อกลับมาใดๆก็ตามแต่ ทางเรามีหลักฐานว่าทาง K Project เองเนี่ยได้ติดต่อกับคุณกรรมการยอเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะคุณเองก็แจ้งเราเหมือนกันว่าคุณก็คุยกับเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยอยากจะถามว่าในการโพสต์ข้อความลงใน IG ที่ชื่อว่ามาโกโตะโคชินากะหรือการโพสต์ข้อความก่อนหน้านั้นทุกอย่างเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับบริษัทของดิฉันเนี่ย คุณโพสต์เองโดยการมีสติสัมปชัญญะหรือ มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองกรุณาตอบมาให้ชัดเจนเพราะดิฉันจะได้รู้ว่าดิฉันจะดำเนินคดีกับใครถูกนะคะ
คือต่อจากนี้บริษัทจะดำเนินการยังไงอะครับ
ก็ต่อจากนี้เหรอคะวันนี้คงไปดูเอเวนเจอร์ค่ะ นะคะเพราะว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องราวทั้งหมด
พี่คะ
ที่เกิดขึ้น
ขอถามถึงเงินส่วนของนักแสดงไทยนิดนึงว่าเหลืออีกประมาณเท่าไหร่คะที่ยังไม่ได้จ่ายรวมๆแล้วทั้งหมด
อันนี้จริงๆนะมันเป็นเรื่องของนิติกรรมของระหว่างบริษัทนะคะตรงนี้เราไม่สามารถให้ข้อมูลตรงนี้ได้เพราะมันจะเป็นการละเมิดถ้าน้องอยากรู้น้องก็คงต้องไปถาม
องค์กร
แต่ยังเหลือบางส่วน
เหลือค่ะมีค่ะม
หมายถึงนักแสดงของไทยอะนะคะ
ีค่ะมีอันนี้ยอมรับว่ามีนะคะแต่ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามเอกสารแล้วเราคุยกันอยู่ตลอด
เรื่องเงินก้อนที่ยังไม่ได้จ่ายนักแสดงไทยจะทำยังไงคะคือหาเงิน
นะคะ คือจริงๆบริษัทมันก็ต้องประกอบธุรกิจต่อไปนะคะแต่ว่าพอมาเจออย่างนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสีที่มันป้ายมาเนี่ยจนลายเป็นตุ๊กแกอย่างเงี้ย คือจะไปทำงานอะไรกับใครได้หรือเปล่าเพราะหนึ่ง เขาโพสต์ข้อความลอยๆขึ้นมา2ประโยคก็ดิ้นพล่านกันทั้งประเทศดิฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะถามว่ายุติธรรมไหมคงไม่ยุติธรรมเพราะคือเหรียญมันมี2ด้านถ้าจะพูดต้องพูด2ด้านพูดให้ครบฉันติดคุณเท่าไหร่คุณติดฉันเท่าไหร่คุณพูดมาเลยพูดให้ชัดเจนอย่าทำอะไรที่มันแบบไม่มีที่มาที่ไปและอาศัยมือคนไทยอาศัยเนี่ยไม้เนี่ยมาทิ่มหน้าอยู่เนี่ย เป็นคนมีนามสกุลมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะคะ คือให้คนไทยมานั่งป้ายสีกันเองเนี่ยเพื่ออะไรคุณมีวัตถุประสงค์อะไรคุณมีเจตนาอะไรแล้วการที่เรื่องราวมันออกไปใหญ่โตกลายเป็นว่าคนไทยทำให้วงการหนังไทยเสื่อมเสียเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง
อืม
ถามนิดนึงคุณจะรับผิดชอบยังไง
อืม
ถ้าเอากันแฟร์ๆคุณถือเงินที่คุณค้างกรรมการมาดิฉันถือเงินที่ดิฉันค้างคุณแล้วมาแลกกันไหม เอาป้าแฟร์ๆลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับกรุณาบอกมาด้วยว่าใครเป็นคนโพสต์เองหรือว่ามีมือที่สาม และมือที่สามเนี่ยใช่คนที่ตำรวจกำลังตามจับอยู่หรือเปล่า
ครับจะขออนุญาตถามโดยทั้งสองท่านได้มีการติดต่อไปยังคุณยอหรือเปล่าครับกรรมการ
ค่ะ
<laughs> หนูอยากติดต่อมากเลยค่ะ
เขาไม่รับสาย
นานมากขนาดไหนครับพี่
พี่ เขาอยู่ไหนคะ
เป็นปีแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะอันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของการละเมิดดิฉันไม่อยากจะพูดเยอะเอาเป็นว่าหนึ่งเราติดต่อตามขั้นตอนตำรวจติดต่อตามขั้นตอนนะคะตอนนี้ก็ตำรวจก็กำลังติดต่อตามขั้นตอนอยู่นะคะมีหมายจับออกมาแล้วด้วยนะคะของดิฉันและของพี่บีนะคะ รายละเอียดก็เชิญที่คุณสวิทนะคะไปถามคุณสวิทเอานะคะ
แล้วมาโกโตะล่ะคะได้ติดต่อไปไหมคะ
กับเขาหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยเรามีการพูดคุยประนีประนอมกันมาตลอดนะคะเพราะเรายอมรับว่าพอเราเกิดเหตุการณ์เรื่องการเงินในบริษัทที่โดนฉ้อโกงหรือว่าโดนทุจริตไปเนี่ยดำเนินคดีอยู่เนี่ย เรามีปัญหาในเรื่องการจ่ายเงินช้าจริงๆไม่ใช่เฉพาะกับทางเขาคนเดียวกับนักแสดงท่านอื่นด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยอาศัยในเรื่องของการพูดคุยและประนีประนอมกันมาตลอดไม่งั้นคงไม่สามารถทำงานจนจบโปรเจกต์กันมาได้ แต่มาเลิกคุยด้วยสาเหตุเดียวที่ดิฉันไม่สามารถจะคุยกับเขาต่อไปได้นั่นก็คือ เขาเบี้ยวงานพรีเมียร์ภาพยนตร์ฟินสุโค่ยไม่มาแถมยังโพสต์ข้อความ หมิ่นประมาทบริษัทลงใน Twitter หรืออะไรก็ตาม
ทุก channel เลยค่ะอันนี้
ทุก channel
ผิดสัญญาด้วย
ก็เป็นชื่อมาโกโตะโคชินากะค่ะแต่ก็คือคำถามเดิมว่าเขาหรือเปล่าซึ่งจริงอ่ะครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ เขาโพสต์อย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วครั้งแรกๆเลยก็คือโพสต์ด่าหนูคนเดียวก็คืออยากจะด่าอะไรก็ด่าก็ด่าไปไม่ได้อะไรแต่ว่าคือมาเป็นประเด็นนะก็คือตอนที่หนังจะเข้าเขาโพสต์ก่อนหนังเข้าวันเดียว
ขออ่านนิดนึงนะคะ
ยาวมากเลยค่ะแต่ก็ไม่เป็นข่าวนะพี่มาเป็นข่าวรอบนี้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไม
ขออ่าน ขอเรื่องอันนี้ขอชี้แจงนะคะเดี๋ยวจะหาว่าพูดลอยๆ เรื่องนี้
ที่เขาโพสต์อะเหรอ
ไม่ใช่นี่ สนุกมาก
ใช่
สั้นๆค่ะไม่ยาวค่ะขอบคุณค่ะทนาย ประเด็นคือว่าประเด็นจากจดหมายเป็นบันทึกนะคะอันนี้เป็นบันทึกที่ดิฉันทำส่งตัวแทนของทางบริษัท K-Project นะคะซึ่งเป็นล่ามด้วยนะคะเป็นล่ามฝั่งเขานะคะไม่ใช่ฝั่งดิฉันดิฉันทำบันทึกส่งเขาเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ CC ถึงทางบริษัทเขาด้วยว่ามันเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นคือ ในเบื้องต้นเนี่ยเราคุยกันว่าคือคุณมาโคโตะเนี่ย เขาขอค่าตัวพิเศษเพิ่มในการมาพรีเมียร์หนังที่ประเทศไทยวันที่หนังเข้าดิฉันจำไม่ได้วันที่
25 กันยาแต่เราพรีเมียร์22ค่ะ22 กันยา
25 กันยา พรีเมียร์ที่ 2นะคะคือเขาขอค่าตัวพิเศษเพิ่มดิฉันก็เลยตอบกลับไปว่าเราไม่สามารถจ่ายค่าตัวพิเศษให้กับคุณได้เพราะหนึ่งมันไม่มีงบประมาณตรงนี้แล้วดาราทุกคนก็คือ เขาก็มาตามหน้าที่ของเขาหมดทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีค่าตัวให้เนี่ยเขาก็ไม่มานะเขาก็ไม่มานะเราก็เลยคุยกลับไปว่าโอเคถ้ายูไม่สะดวกใจจะมาจริงๆก็ไม่ต้องมาโอเคเรารับได้เพราะว่าเราเองเนี่ยก็คุยกับทางทีม PR ของทางสหมงคลอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ขออนุญาตที่ต้องเอ่ยชื่อบริษัทสหมงคลฟิล์มไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฟินโปรเจกต์นอกจากเป็นผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องข้อพิพาทระหว่างเรากับเคโปรเจกต์แต่ประการใดอันนี้ต้องขอโทษแล้วก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ก็คือสรุปว่าไม่มีเงินไม่มาก็เข้าใจกันดีทั้งสองฝ่ายทีนี้พอกลับไปทางนู้น